D ตัวที่ 2 ก็คือ Dialogue เนี่ยกลับมาเพื่อที่จะ ติดตั้งเครื่องมือการฟังการพูด เพราะว่าการเรียนรู้เนี่ย เลยระหว่างมนุษย์ด้วยกันเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องการฟัง
นะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะครับกลับมา ทบทวนประสบการณ์ของตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับว่าเคยเข้าเวทีถอดบทเรียนไหนมาบ้างนะครับแบบที่หนึ่งเป็นแบบที่ เราเนี่ยเป็นผู้ถูกกระทำ เป็นผู้ถูกถอดบทเรียนจากเรื่องราวของเราเองก็ได้นะครับหรือ เราเนี่ยเป็นผู้กระทำหรือเป็นวิทยากรบางอย่างที่ไปถอดบทเรียนให้เขาก็ได้นะครับเป็นสองบทบาทที่เป็นเหตุการณ์ที่เรารู้สึกว่า จำไม่ลืม ผมจะแจกกระดาษโพสต์อิทให้สองสีนี้นะครับช่วยเขียนเรื่องราววันนั้นให้หน่อยครับ ให้ไปจับกลุ่ม4คนนะครับ ช่วย แลกเปลี่ยนเหตุการณ์การถอดบทเรียนในวันนั้นของเราให้หน่อยนะครับ จะเริ่มฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับจะเริ่มจากยอดแย่ก่อนก็ได้นะครับหรือว่ายอดเยี่ยมก่อนก็ได้นะครับหนึ่งคนเนี่ยให้เล่า2อันไปเลยนะครับให้เล่า2อันไปเลยนะครับแล้วก็ไล่ไล่ไล่ไปแต่ละคนนะครับ เอายอดแย่ก่อนนะครับมันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เกิดเหตุการณ์การถอดบทเรียนในวันนั้นที่มันรู้สึกแย่ครับ
จริงๆแล้ว keyword มีอยู่นิดเดียวครับถอดบทเรียนอะความรู้อะ มันไม่ใช่ของ คนมาถอด ในขณะเดียวกันความรู้ก็ไม่ใช่ของคนถูกถอดซะทั้งหมด แต่ว่าเป็นหลักเนี่ยต้องเป็นผู้ถูกถอดถูกไหมครับเป็นความรู้ของเขาแต่กระบวนการถอดบทเรียนนะมันคือการสร้างความรู้ร่วมกันระหว่างเราทั้งสองถ้าการพูดคุยมันไปถึงจุดที่ว่าอ๋อเออเนอะ เอ๊ะขึ้นมาอ๋อมันตรงนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ย ตรงนั้นนะครับมันถึงจะรู้สึกฟูถูกไหมครับรู้สึกว่าโอ๊ยเราได้ความรู้ใหม่อ่ะแล้วมันเป็นประโยชน์จังเลยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะกลับไป ปรับโครงการเราแหละอยากจะไปแก้ไขโครงการเราทันที ถูกไหมครับ